ทะยาน Daily Podcast พอดแคสต์สาระน่ารู้และเรื่องราวพัฒนาตนเองให้ดีขึ้นในทุกๆวันสำหรับคนทำธุรกิจกับผมโธมัส พิชเยนทร์ สวัสดีครับพบกับผมโธมัส พิชเยนทร์ หงษ์ภักดีอีกครั้งนะครับ ผมได้หนังสือเล่มหนึ่งมาที่ชื่อว่า HBR at 100 นะครับ ก็คือชื่อเต็มคือ Harvard Business Review at 100 ก็คือ at 100 นะครับ เป็นหนังสือที่รวบรวมเอา case study แล้วก็ articles ต่างๆ ซึ่งเขียนอยู่ใน Harvard Business Review เนี่ยเอามารวบรวมนะครับ ชื่อเต็มๆของหนังสือเนี่ยคือ HBR at 100 The Most Influential and Innovative Articles from Harvard Business Review's First Century นะครับ ชื่อหนังสือก็น่าสนใจแล้ว แต่ว่าคนที่รวบรวมแล้วก็จะเรียกว่าเป็นผู้ที่ทำให้หนังสือเล่มนี้เนี่ยตีพิมพ์ออกมาเนี่ย ยิ่งน่าสนใจมาก แน่นอนก็คือมี Harvard Business Review นะครับ แต่ว่ามี Michael E. Porter นะครับ ซึ่งก็เคยได้ชื่อว่าเป็นเรียกว่าบิดาแห่ง แนวคิดในการบริหารจัดการ ของโลกนะครับ อยู่ในช่วงยุคปี 90 ช่วงปี 2000 นี่ดังมากๆนะครับ แล้วก็ศาสตราจารย์ Clayton Christensen นะครับ ซึ่งผมก็มีโอกาสได้เรียนกับท่านด้วยแต่เรียนออนไลน์ครับ ซึ่งผมคนนี้ผมนับถือมากๆเลย เป็นคนที่ใจดีนะฮะ แล้วก็วิธีการในการอธิบายต่างๆเนี่ย อธิบายแล้ว น่าฟังนะครับ นี่ในหนังสือเนี่ยมันมีค่อนข้าง หลายบทความมากๆที่น่าสนใจแล้วก็พอเอามา คิดวิเคราะห์เนี่ยเอามาประยุกต์ใช้ได้ ตอนแรกเห็นหน้าปกหนังสือเนี่ยผมคิดว่าสงสัยจะอ่านยากหรือเปล่า แต่ด้วยความที่เวลาที่เอาไป มีผมเวลาต้องมีงานบรรยาย หรือแม้กระทั่งในช่วงรายการข่าวหรือรายการพอดแคสต์ต่างๆเนี่ยผมก็ต้องมีคลังข้อมูลนะฮะผมก็จะมักจะอ่านอะไรที่มาจาก Harvard Business Review บ่อยๆ ก็เลยคิดว่าลองดูนะครับว่าการที่รวบรวมมาเนี่ย มันอาจจะมีอะไรที่เราอาจจะมองข้ามไปนะครับแล้วก็ถ้าหยิบจับได้แล้วเอามาเป็นประโยชน์เนี่ยน่าสนใจ หนึ่งในบทที่ผมจะเอามาพูดใน ทะยาน Daily Podcast EP นี้นะครับก็คือ ชื่อบทชื่อว่า Leading Change Why Transformation Efforts Fail แปลภาษาไทยนะฮะ ก็คือการสร้างความเปลี่ยนแปลงเนี่ย เหตุไฉนความพยายามในการสร้างการเปลี่ยนแปลงจึงล้มเหลว ซึ่งอันนี้ก็อาจจะล้อไปกับหนังสือของผมที่ชื่อว่าทะยาน Transform นะฮะว่าหลายคนต้องการสร้างการเปลี่ยนแปลง เวลาที่ไปเห็น คนนี้ทำแบบนั้นบริษัทนั้นทำแบบนี้ ก็ทำตามสิ่งที่เขาแนะนำนะแต่ทำไมมันถึงไม่ได้สำเร็จนะครับ ในบทความนี้เนี่ยก็บอกว่าในช่วงทศวรรษที่ผ่านมานะครับก็ สำหรับบทความนี้เนี่ยเขียนโดยคุณจอห์นพีคอตเตอร์นะครับจอห์นพีคอตเตอร์เขาบอกว่าในเขา research มาเนี่ยในช่วง ทศวรรษที่ผ่านมาเนี่ย จอห์นบอกว่าเขาเห็นบริษัทเป็นร้อยเลยที่พยายามที่จะเปลี่ยนโฉมตัวเองให้กลายเป็นบริษัทที่ แข่งขันได้ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับไม่ว่าจะเป็นยกตัวอย่างนะฮะจอห์นเขายกตัวอย่างบริษัทขนาดใหญ่ไม่ว่าจะเป็น Ford นะครับ หรือว่าจะเป็นบริษัทเล็กๆนะครับบริษัทที่อยู่ทั้งในสหรัฐอเมริกานะครับ General Motors หรือบริษัทในประเทศอื่นๆเช่น British Airways นะครับ บริษัทที่อยู่ในช่วงที่กำลังจะต้องเรียกว่าท้าทายนะฮะว่าจะไปรอดไม่รอดนะครับหรือบริษัทที่แม้แต่ อยู่ใน stage ที่กำลังสร้างรายได้แล้วก็กำไรอย่างงดงามเขาพูดถึงบริษัทนะครับที่เป็นเคมีภัณฑ์อย่าง Bristol Myers Squibb นะฮะ บริษัทต่างๆเหล่านี้ ดำเนิน ตามแนวทางต่างๆของการเปลี่ยนแปลงนะครับเช่นการบริหารคุณภาพคือ Total Quality Management การปรับ รื้อระบบขององค์กรนะฮะที่เรียกว่า re-engineering หรือการ ปรับขนาดองค์กรให้เหมาะสมภาษาอังกฤษใช้คำว่า right sizing นะครับมีการปรับโครงสร้างองค์กรอย่าง restructuring การเปลี่ยนแปลงวัฒนธรรมองค์กร cultural change การพลิกฟื้นองค์กร หรือการ turn around นะครับ แต่ไม่ว่าจะเป็นกรณีใดๆก็ตามเป้าหมายเบื้องต้นของบริษัทต่างๆที่ผมพูดไปที่จอห์นยกตัวอย่างขึ้นมาครับ เขาบอกว่าเหมือนกันนะครับก็คือเพื่อที่จะสร้างการเปลี่ยนแปลงวิธีการดำเนินธุรกิจ ตั้งแต่ fundamental คือตั้งแต่ฐานรากซึ่งจะช่วยให้บริษัทเนี่ยสามารถรับมือกับสภาพแวดล้อมของ ตลาด ที่แตกต่างจากเดิมและก็มีความท้าทายมากขึ้น ความพยายามที่จะเปลี่ยนแปลงของบริษัทเหล่านี้เนี่ยบางบริษัทก็ประสบความสำเร็จอย่างสูงนะครับแต่ทำไมบางแห่งล้มเหลวโดยสิ้นเชิง นะครับ บริษัทส่วนใหญ่จะประสบผลสำเร็จในระดับปานกลางค่อนไปทางต่ำนะบริษัทที่พยายามที่จะเปลี่ยนแปลงเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจอห์นบอกว่าบทเรียนที่ได้จากบริษัทเหล่านี้จึงน่าสนใจแล้วก็น่าจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งสำหรับบริษัทอื่นๆในทศวรรษต่อไปที่จะต้องเผชิญหน้ากับ สภาวะการแข่งขันที่ยิ่งรุนแรงกว่านี้อีกนะครับ บทเรียนพื้นฐานอย่างแรกที่ ได้จากบริษัทที่ประสบความสำเร็จในเรื่องของการสร้างการเปลี่ยนแปลงก็คือ กระบวนการเปลี่ยนแปลง ต้องผ่านขั้นตอนต่างๆที่มักต้องใช้เวลานานกว่าจะเสร็จสิ้นในแต่ละขั้นนะครับ แล้วก็การก้าวข้ามขั้นตอนบางอย่างอาจจะทำให้ดูเหมือนกระบวนการนั้น อาจจะทำได้รวดเร็วขึ้นแต่ว่าการทำแบบนั้นก็คือการข้ามขั้นตอนต่างๆเนี่ยนะครับ อาจจะไม่ได้ให้ผลลัพธ์ที่น่าพึงพอใจอย่างแน่นอน นี่คือบทเรียนแรกนะครับบทเรียนอย่างที่2ก็คือความผิดพลาดสำคัญในขั้นตอนใดก็ตาม อาจจะทำให้เกิดผลกระทบที่ร้ายแรงแล้วก็ยังชะลอกระบวนการเปลี่ยนแปลงแล้วก็ทำให้พลาด ความสำเร็จหรือชัยชนะที่ยากจะได้มา ซึ่งความผิดพลาดที่ว่า อาจจะเกิดขึ้นเพราะมีประสบการณ์ในการปรับโฉมองค์กรหรือการพลิกฟื้นหรือการสร้างการเปลี่ยนแปลง โดยตัวผู้บริหารเองเนี่ยค่อนข้างน้อย จึงทำให้แม้แต่คนที่มีความสามารถสูงๆ ก็มักจะเคยทำข้อผิดพลาด ที่อาจจะร้ายแรงมากๆสักครั้งหนึ่งในการสร้างความเปลี่ยนแปลง เพราะฉะนั้นสิ่งที่จอห์นบอกก็คือว่า เรื่องนี้อาจจะไม่ได้แปลว่าเก่งนะ แต่ว่าคนที่จะสร้างการเปลี่ยนแปลงได้ดีคือคนที่มีประสบการณ์มากกว่าในการสร้างการเปลี่ยนแปลง ถึงแม้ว่าเก่งแต่อาจจะยังไม่เคยทำก็อาจจะสร้างการ ความผิดพลาดได้นะครับ จอห์นไล่ขั้นตอนในการปรับเรียกว่าปฏิรูปองค์กรนะครับ 8 ขั้นตอนนะครับ เริ่มจากข้อแรกเนี่ยเป็นการสร้างความตระหนักถึงความจำเป็นเร่งด่วนที่จะต้องเปลี่ยนแปลงก่อนนะครับ ซึ่งอาจจะรวมไปถึงเรื่องการสร้าง รูปแบบในการสำรวจตลาดแล้วก็สภาพความเป็นจริงในการแข่งขัน แล้วก็ต้องระบุสิ่งที่เป็นวิกฤตนะครับ ในปัจจุบันเนี่ยว่าบริษัทกำลังเผชิญกับวิกฤตอะไรอยู่ ซึ่ง หรือแม้แต่สิ่งที่อาจจะกลายเป็นวิกฤตในอนาคต หรืออาจจะกลายเป็นโอกาสที่สำคัญก็ได้ แล้วก็ให้บริษัทเนี่ยมาหารือกับสิ่งนี้ภายในเพื่อจะกำหนด ให้ชัดเจน แล้วก็สร้างความตระหนักอย่างจำเป็นเร่งด่วนที่ บริษัททำไมถึงต้องเปลี่ยนแปลงนะครับ ข้อ 2 ขั้นตอนที่2นะครับ จัดตั้งทีมงานที่มีพลังในการนำความเปลี่ยนแปลงมาสู่องค์กรนะครับ คำแนะนำของจอห์นก็คือให้รวบรวมกลุ่มคนที่มีพลังมากพอที่จะสร้างการเปลี่ยนแปลงให้เกิดขึ้นได้ แล้วก็ส่งเสริมให้คนเหล่านี้เนี่ย ทำงานร่วมกันเป็นทีมให้ได้นะครับ จากนั้นข้อที่3ครับให้มีการกำหนดวิสัยทัศน์ กำหนดวิสัยทัศน์เพื่อเป็นแนวทางในการสร้างความเปลี่ยนแปลง แล้วก็จากวิสัยทัศน์นั้นก็พัฒนากลยุทธ์นะครับเพื่อที่จะให้บรรลุวิสัยทัศน์ที่ได้กำหนดเอาไว้ ขั้นตอนที่4ครับหลังจากกำหนดวิสัยทัศน์แล้ว ก็ต้องสื่อสารออกมาครับ การสื่อสารวิสัยทัศน์นั้นต้องใช้เครื่องมือแล้วก็วิธีการทุกอย่างที่เป็นไปได้ เพื่อที่จะสื่อสารเกี่ยวกับวิสัยทัศน์แล้วก็กลยุทธ์ใหม่ๆ จากนั้นเนี่ยก็ให้สอนพฤติกรรมใหม่ที่ต้องการให้กับคนในองค์กรทำนะครับ ด้วยการให้กลุ่มผู้นำการเปลี่ยนแปลงทำตัวเป็นแบบอย่าง นะครับ จากนั้นขั้นตอนที่5ครับ มอบอำนาจให้คนที่สามารถตัดสินใจเนี่ยเอาไปดำเนินการตามวิสัยทัศน์ที่กำหนด ก็คือ จอห์นให้ความสำคัญกับเรื่องของการขจัดอุปสรรคที่จะมาขัดขวางการเปลี่ยนแปลงนะครับ แล้วก็ให้มีการเปลี่ยนแปลงระบบหรือโครงสร้างที่บ่อนทำลายวิสัยทัศน์ อย่างรุนแรงนะครับ แล้วก็ส่งเสริมให้คนในองค์กรเนี่ยกล้าที่จะรับความเสี่ยงแล้วก็เปิดรับความคิดนะครับ หรือกิจกรรมแล้วก็การกระทำที่อาจจะแหวกขนบเดิมๆที่บริษัทเคยทำมา ซึ่งอาจจะทำให้คน ที่ไม่คุ้นเคยก็อาจจะไม่เห็นด้วย ต้องส่งเสริมให้เขากล้าทำนะครับ หลังจากนั้นขั้นตอนที่6ครับ ให้วางแผนสร้างความสำเร็จในระยะสั้น แล้วก็ดำเนินการตามแผนให้สำเร็จรุ่ร่วง ในขั้นตอนที่ 6 นี้เนี่ย จอห์นแนะนำให้วางแผนปรับปรุงผลการดำเนินงานในส่วนที่สามารถเห็นได้ชัดเจนนะครับแล้วก็ดำเนินการปรับปรุงตามที่วางแผนไว้ให้สำเร็จแล้วก็อย่าลืมสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือให้คำชมเชยแล้วก็รางวัลตอบแทนแก่พนักงาน ที่มีส่วนร่วมในการปรับปรุงสิ่งต่างๆจากนั้นก็ไปขั้นตอนที่ 7 ก็คือให้นำการปรับปรุงเนี่ย มา integrate หรือมาบูรณาการกันถ้าแปลเป็นภาษาไทยนะครับแล้วก็เอาไปสร้างการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ขึ้นนะครับ จอห์นแนะนำว่าให้ใช้ความน่าเชื่อถือที่เพิ่มขึ้นมาเป็นปัจจัยสนับสนุนการเปลี่ยนแปลงแล้วก็ระบบโครงสร้าง รวมถึงนโยบายที่ไม่สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ที่กำหนด นะครับ แล้วก็จอห์นแนะนำให้เลือกจ้างคนที่มีคุณสมบัติเหมาะกับการทำให้วิสัยทัศน์สามารถเป็นจริงได้รวมถึงเลื่อนตำแหน่งและพัฒนาคนที่มีความสามารถ ทำตามวิสัยทัศน์ที่กำหนดได้นะครับแล้วก็อย่าลืมที่จะปรับรื้อกระบวนการเกี่ยวกับโครงการนะครับรูปแบบการดำเนินงานแล้วก็ผู้นำการเปลี่ยนแปลงเสียใหม่ แล้วขั้นตอนสุดท้ายขั้นตอนที่8ครับ ทำให้การเปลี่ยนแปลงนั้นเป็นส่วนสำคัญขององค์กรให้ได้ ต้องสร้างความเชื่อมโยงระหว่างพฤติกรรมแบบใหม่และก็ความสำเร็จขององค์กรให้ผู้คนได้เข้าใจแล้วก็เห็นภาพไปด้วยกันนะครับ แล้วก็พัฒนาเครื่องมือและวิธีการที่จะทำให้แน่ใจได้ว่าผู้นำนั้นเนี่ย จะได้รับการพัฒนาแล้วก็มีการวางแผนสืบทอดตำแหน่งหรือ successor อย่างเหมาะสม 8 ขั้นตอนนี้ครับจะเป็นขั้นตอนที่จะทำให้องค์กรสามารถที่จะ ก้าวไปข้างหน้าได้แต่ว่าสิ่งที่อันนี้คือขั้นตอนที่เป็นเหมือน playbook นะครับถ้าใครเอาไปทำก็คงผมว่ามันก็เห็นภาพค่อนข้างชัดเจนแล้วก็ผมไม่เคยอ่านบทความนี้มาก่อนนะครับต้องเรียนตามตรงแต่จากประสบการณ์ผมเองที่เขียนหนังสือทะยาน Transform เนี่ย ก็บังเอิญ นะฮะ8ขั้นตอนของจอห์น เกือบจะคล้ายๆกับสิ่งที่ผมได้สัมผัสมาเองแล้วก็เอาไปเขียนในหนังสือทะยาน Transform เลยแต่ว่าอาจจะมี detail แตกต่างกันอยู่สักประมาณสัก 25-30% นะฮะซึ่งถ้ายังไงคุณผู้ฟังลองไปอ่านจากในหนังสือทะยาน Transform ดูเองดูด้วยนะครับ เพราะสิ่งที่ผมเขียนในทะยาน Transform ผมเชื่อว่าจะมีความเหมาะสมกับ บริษัทแบบไทยๆหรือ SME มากกว่าสิ่งที่จอห์น เขียนออกมาซึ่งของจอห์นนี่ผมว่าอาจจะเหมาะกับ บริษัทที่มีผู้บริหารเก่งๆนะครับแต่ถ้าเราเป็น SME เนี่ยคือไม่ใช่ว่าไม่เก่งนะฮะเพียงแต่ว่าเราคงไม่คือหลายๆอย่างเนี่ยมันเป็นผู้นำ หรือเจ้าของบริษัทตัว CEO เองต้องแบกนะครับในการที่จะทำบางทีการกระจายงานออกไปการหวังพึ่งพาอะไรได้เนี่ย อาจจะลำบากอาจจะทำได้ไม่เท่ากับบริษัทใหญ่ๆหรือบริษัทที่มีเงินจ้างคน ที่เรียนจบสูงๆมีประสบการณ์สูงๆมีวุฒิภาวะสูงๆเนี่ยเข้ามาบริหารจัดการ แต่ว่าในบทความนี้ครับสิ่งที่น่าสนใจที่จอห์นเอามาเขียนต่อเนี่ยก็คือเรื่องของความผิดพลาดครับ เมื่อกี้เป็นขั้นตอน แต่ถ้าเกิดว่าทุกคนสามารถทำตามขั้นตอนนี้ได้เนี่ยทุกคนก็น่าจะสำเร็จหมดถูกไหมครับแต่จากที่ผมเกริ่นมาตั้งแต่ตอนต้นว่าจอห์นบอกว่าบริษัทส่วนใหญ่มักจะสำเร็จได้แค่ระดับกลางๆจนไปถึงระดับต่ำ สาเหตุคืออะไร แล้วก็จอห์นก็บอกอีกว่า ผู้บริหารต่อให้เก่งแค่ไหนก็ตามมักจะทำข้อผิดพลาดเพราะว่าเวลาที่สร้างการเปลี่ยนแปลงเนี่ยยังไม่เคยมีประสบการณ์เพราะฉะนั้นประสบการณ์เป็นเรื่องที่สำคัญมากกว่าความเก่งไม่ได้หมายความว่า คนไม่เก่งก็ทำได้นะครับผมเชื่อว่าการสร้างความเปลี่ยนแปลงเนี่ยจำเป็นที่ต้องใช้คนเก่งคนไม่เก่งอาจจะเอาไม่อยู่นะอาจจะสร้างการเปลี่ยนแปลงได้บ้างแต่ก็อาจจะไม่ได้ถึงในระดับที่ เรียกว่าพลิกโฉมองค์กรได้จริงๆเพราะฉะนั้นต้องเก่งต้องมีประสบการณ์ต้องมีความอดทนต้องมีหลายๆปัจจัย แต่ที่สำคัญเลยคือ ถ้าเราสามารถที่จะเรียนรู้จากความผิดพลาดได้บ้าง อันเนี้ยอาจจะทำให้คนที่เก่งน้อยหน่อยนะครับ หรือไม่ได้มีทีมงานที่จะช่วยได้มากๆอย่าง SME แบบเราๆเนี่ย สร้างการเปลี่ยนแปลงซึ่งอาจจะไม่ใช่แค่เจ้าของบริษัทนะครับความเปลี่ยนแปลงหรือการ transform ที่ผมพูดถึงบ่อยๆ แม้แต่ทั้งตัวคุณเองหรือในแผนกของคุณเองก็ตามการเปลี่ยนแปลงเป็นสิ่งที่ช่วยได้เยอะมากๆนะเดี๋ยวผมขอมาต่อใน EP ต่อไปนะครับในบทความนี้นะครับแต่จะพูดต่อไปในเรื่องของความผิดพลาดซึ่งจอห์นเองระบุความผิดพลาดมาไว้หลายข้อมากซึ่งน่าสนใจจริงๆเดี๋ยวมาต่อกันใน EP ต่อไปนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามสวัสดีครับ
ทะยาน Daily Podcast พอดแคสต์สาระน่ารู้และเรื่องราวพัฒนาตนเองให้ดีขึ้นในทุกๆวันสำหรับคนทำธุรกิจกับผมโธมัส พิชเยนทร์